เอาเอาง่ายๆว่าตอนนี้ผมถูก save อยู่แล้วถ้าเกิดน้องกู๊ดขึ้นเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะน้องกู๊ดต้องสลับขึ้นลงนะฮะไม่งั้นก็กลายเป็นข้อมูลเนี่ยจะต้องไปก๊อปปี้อีกเพื่อนๆครับ
คือต้องถามว่าขึ้นมาเพื่ออะไร
อืม
เออถ้าถามว่าขึ้นเพื่อมาบอกว่าก็คุณนิดาอย่างงู้นอย่างนี้หรือฉันไม่ได้หมายถึงคุณเดี๋ยวเราไปแก้ที่อื่นกันค่ะ
อ่าอ่าคือเอาง่ายๆสรุป
อ่า
มีแนวโน้มว่าว่าจะจะจะฟ้องกันแล้วกันคุณกู๊ด
หนึ่งในคนที่สร้างความเกลียดชังให้ในระยะเจ็ดวันเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืมโอเค
นะคะ เคยเชิญแล้วกลัวน้องเขาจะเข้าสู่ขั้นตอนนี้จริงๆ ก็เห็นเขาบอกว่าเขารักทั้งสองคนเขาไอ้นี่ไอ้นั่นเราก็เห็นใจเนาะคนรักเข้าใจผิดน้องมาคุยกับพี่ที่ห้องหน้าไลฟ์ไหมคะเออจะได้เป็นเพื่อนกันเข้าใจไหมพี่แนน
อ่า คุยกันดีๆก็ได้นะครับคุณกู๊ด
คือเขาบอกเขาไม่สะดวกเข้ามาเดี๋ยวเขาก็โดนยำฮะ
คุณกู๊ดอาจจะหลังบ้านคุยกันก็ได้นะครับเพราะว่าผมว่ารับฟังกันทั้งคู่นะฮะ ถ้ามันผิดใจกันจริงๆขอโทษขอโพยกันก็น่าจะจบนะ
เออแต่ปรากฏว่าไปลงคลิปเสมือนแซ่ค่ะ
อ๋อ
ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยนะคะ
เออเออเออ
เออ นั่นแหละค่ะ
เออเออ
นะ เอ่อห้องกลางคุยไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องของคดีเนาะพี่แนนไม่ใช่ผู้พิพากษา
เออเออเออ
ไม่มีความจำเป็นพี่แนน นะคะ
ใจเย็นๆนะครับคำว่าห้องกลางเนี่ยเอ่อทางทางเจ้าตัวเขาไม่สะดวกจริงๆคุณกู๊ดมาขึ้นรอบหลังก็ได้เดี๋ยวเขาเก็บข้อมูลในห้องเรานะฮะผมเป็นเป็นพยานให้นะเออสลับกันก็ได้แต่ไม่ใช่มาขึ้นชนกันแบบนี้เพราะว่าเอ่อพี่เขาเขาเขาพิจารณาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณกู๊ด
แล้วก็
เอ่ออาจจะลบคลิปหรืออะไรอันนี้แนะนำอ่ะนะฮะ หรือหรือลบคลิปหรือว่าทำการคุยกันหลังบ้านผมว่าเรื่องนี้น่าจะจบแล้วเงียบได้นะฮะแนะนำเนาะ แนะนำนะแนะ
อ๋อไม่ไม่ไปห้องคุณกู๊ดไม่ไปไหนหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไปกระทำเขา นะคะเราเป็นผู้ถูกละเมิด เนาะ
อ่าเห็นไหมคุณกุ๊ด
เออ
แนะนำอย่างนี้นะคุณกุ๊ดผมแนะนำแบบนี้นะเพราะว่าผมเองผมก็อยากให้ทุกคนไม่ไม่ไม่มีปัญหาต่อกันนะฮะนี่คือเต็มที่แล้วนะทุกคนเอ่อว่าผมได้นะฮะแต่ว่าพิจารณาด้วยนะที่ว่าเนี่ยเอ่อคุณคิดอะไรอยู่นะเพราะผมเต็มที่ทุกคนแล้วนะฮะ
นะคะ
อืม คือคราวนี้มันไม่ใช่ของจริงล่ะเขาประกาศตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะ เขาประกาศเมื่อคืนแล้วไอ้ที่นี่ไม่ใช่ศาลเนี่ย เขาประกาศไปอย่างชัดเจนแล้วว่ามีกี่ท่านบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปตามดูแล้วก็คุยหลังบ้านกันดูก่อนก็ได้ผมแนะนำนะ เออ คุยหลังบ้านก็ได้จะไปขอโทษขอโทษขอโพยเอาดอกไม้อะไรผมว่าทำได้ทุกวิธีอ่ะเพื่อ
อ๋อ
ให้ทุกอย่างสงบแล้วจบ
ทำไม คืออย่างนี้ค่ะ อย่างคุณแอนพานี่เวลาไปพูดละเมิดเอาสนุกเขาไม่รู้ตัว ถ้าทางห้องไปพูดละเมิดถึงใครก็แล้วแต่และแจ้งมาว่าเราละเมิดจริงๆ เราเช็คเทป เรามีวิธีการขอโทษมีวิธีการลงอย่างอย่างถูกต้องอะค่ะ และเป็นธรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม
นะคะ ใช่ไหมคุณแนน
จริงทำได้หลายอย่างเลย
คุณแนนบอกเฮ้ยคุณแนนพี่ดาอินบอกคุณแนนทำไมพูดงี้วะเมื่อกี้เป็นเฮ้ยพี่ดาผมขอโทษผมขอโทษเมื่อกี้ผมใช่ไหมเราทำอย่างนี้กันหลายหนถูกไหมคุณแนน
ครับคืออย่างนี้ฮะ เอ่อเอางี้เอางี้น้องๆน้องๆน้องน้องต้องใจเย็นนะพี่แนนเนี่ยพูดเยอะแล้ว ต่างกรรมต่างวาระ พี่นิดาละเมิดใครพี่นิดาเขารับผิดชอบ คนไหนละเมิดใครคนนั้นต้องรับผิดชอบ แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าคนนั้นละเมิดคนนี้ละเมิดสองคนนั้นจะรู้ของเขาจะรู้ด้วยกันของเขาเองเพราะเขาเก็บข้อมูลไปแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณบอกว่าแล้วทีพี่นิดาละเมิดล่ะก็ให้พี่นิดาไปถูก ฟ้องละเมิดเอาจะแพ่งจะอะไรก็ว่ากันไป นะครับ
อย่างยูจีเนี่ยค่ะ ก็อยู่หนึ่งในประมาณสี่สิบลิตรที่จะโดนนะคะ
อ่า
หลายกรรมหลายวาระหลายห้อง นี่หนักกว่า host บางคนอีกนะคะยูจีเนี่ย และน่าจะมีมียูสำรองด้วย
มีหรือ มีไหนนะครับคุณกู๊ดอะไร
เนี่ยค่ะยูจีที่ดอกสามดอกอะไรเนี่ย มีไข่มี love เนี่ย
อ่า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 โอเค
อันเนี้ยก็อยู่ใน list หลายกรรมหลายวาระด้วยนะคะ
อืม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 
คุณแนนกับคุณฮอกน่าจะรู้จากหลายกรรมหลายวาระเนาะ
แล้วแล้วเข้าใจเข้าใจ
เออ รู้ไหมคะว่ายุทธคอมเมนต์นะคะ บางคนโดนหนักกว่า host ที่ขึ้นอีกค่ะ แล้วบางคนที่เรามานั่ง list กันนะคะยอมได้แต่บางคนยอมไม่ได้ วนเวียนทั้งวันเหมือนไม่ได้ทำงานทำการนะคะไปตามห้องต่างๆ
อืม
ไปโยนประเด็น อุ้ยอีป้านี่มันพูดอย่างนี้ ไปโยนไปโยนไปโยน แล้วก็ไปบิ้ว แล้ว host ก็เป็นลูกคู่ แล้วก็จะเป็นกลุ่มคน ไม่กี่คน ที่ยุทธไอ้สี่สิบยุทธที่เห็นเห็นเนี่ยนะคะ บางอาจอาจจะเจอแค่สิบยุทธก็ได้หรือสิบกว่ายุทธก็ได้ เพราะเป็นคนเดียวกัน
อืม อืม
นะคะ เดี๋ยวให้มันมันมันไอ้นี่กันค่ะ
คือคือวันเนี้ยเช้าเนี้ยพี่นิดาขอขึ้นนะฮะ อ่าแล้วก็ผมก็อนุญาตให้ให้พี่นิดาเขาขึ้นมานะฮะ เป็นเป็นลำดับแรกแล้วก็มีพี่นิดาเชิญพี่พี่กู๊ดเอ่อพี่ฮอกขึ้นเป็นอันดับที่สอง เพื่อนๆครับผมขออนุญาตจริงๆว่าเป็นสิทธิ์ของผมเดี๋ยวเพื่อนๆทั้งสองท่านลงหมดผมปล่อยเวลาให้ เพื่อนๆบางคนที่อยากจะขึ้นน่ะ ในห้องอื่นขึ้นได้เลยนะครับถือว่าเป็นเป็นกลางให้เป็นส่วนกลางแต่ว่าคุณจะต้องโดนบันทึกเทปจากคนอื่นนะฮะผมผมไม่ได้ช่วยตรงนั้นนะแล้วผมเป็นพยานให้ได้ครับอ่ะทำให้
แล้วขอเตือนครั้งสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาคุยกับพี่แนนแล้ว
อืม
อย่าอ้างว่าสิ่งที่ทำไปเพราะคุณนิดาด่าชาลีกามิน เพราะคุณนิดาแซะชาลีกามิน
อืม
ถ้า คุณใช้วิธีนั้นคุณรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
อืม
เพราะดิฉันก็ต้องปกป้องกันสิทธิ์ของดิฉัน ดิฉันก็ต้องเอาความจริงมา ถ้า คุณพูดอย่างนั้นผู้เสียหายคือ
ขอบคุณครับ
คุณชาลีกามิน คุณไม่ใช่ผู้เสียหาย
Thank you น้อง
คุณแอบอ้างเขาไม่ได้ นะ คุณสุเกศินีนะคะ ภัทรวรเมธนี่คือ หนึ่งในคนที่จะโดนหลายกรรมหลายวาระด้วยค่ะ
ปิด
แล้วมีข้อความบิดเบือนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ปิดกั้นให้แล้วปิดกั้นให้แล้วน้องพี่ save น้องแล้ว
แล้วรู้ไหมคะ มีคนแคปมาส่งอ่ะ พี่ดาเรียกหาหน้าไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ไหนทำไมไปพิมพ์ห้องนั้นอย่างนั้น ในไลฟ์ไม่ได้พูดอย่างนี้เลย เรียกหาหน้าไลฟ์ด้วย ทำไมไปพิมพ์บิดเบือนสร้างความเกลียดชังได้ขนาดนั้น
ถ้าขอชุดขาวจะขอซื้อมีขายไหม
ไม่มีค่ะหมด
หมดเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วถ้าไปซื้อไปซื้อที่ไหน ให้เราไปซื้อ
ร้านอันนี้
นี่ผมผมผมเข้าใจเจตนาดีพี่แนนนะว่าว่ายังไงผมผมอยากให้ทุกคนฟังฟังพี่แนนไปด้วยแหละนะครับผมว่าสิ่งสิ่งที่พี่แนนพูดก็ก็มีเหตุผลพอสมควรเลยแหละก็คือ
อ่าอ่า